สุขสบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อครับสำหรับวันนี้นะครับในช่วงของภาคบ่ายนะครับ ก็มารับลูกหลานนะครับอยู่ที่โรงเรียนนะครับอำเภอวานรนิวาสนะครับก็ตอนนี้จอดรถอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับก็ทางน้องน้ำมนต์ครับเพิ่นเดินทางมาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องน้ำมนต์นะครับพี่น้องนะครับเพิ่นเลิกก่อนหมู่มื้อนี้ นะครับก็ผม มาฮอดนะครับ บ่พอ5 นาทีนะครับน้องก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในรถอยู่นะครับก็รอทางพี่โอมนะครับ แล้วก็น้องหมิวน้องนาเดียครับพี่น้องยังบ่ทันมาครับ ก็คงอีกสักระยะคงอีกสักพักนะครับ ก็พอดี ช่วงนี้ก็ลูกหลานก็เลิกเรียนบางส่วนแล้วครับพี่น้อง นะครับก็เดินทางออกมานะครับก็จะมี ทาง นะครับเพื่อน กั้นรถไว้อยู่เนาะเพื่อให้ลูกหลานได้เดินทางข้ามครับ ก็ถือเป็นอีกมื้อนึงนะครับที่มารับลูกหลานเนาะนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน ในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนต์อมพรมซับครับ บ่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับเซรั่ม TP Coffee TP โกโก้ครีมกันแดดสบู่นี่โซบครับ TP คอลลาเจนพัดวิตซีเด้อพี่น้องเด้อ 0927947526 0985655266 แล้วก็ 0632425644 0923924458นะครับพี่น้อง add ไลน์ TP Skin Official นะครับผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปาริจิตนคราชทุกๆช่องนะครับ แล้วก็ช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับ ทองอุไรครับพี่น้อง ก็พอได้ห่ม ของต้นทองอุไรนี่แหละนะครับพี่น้องโอ้ดอกเต็มเลยครับพี่น้อง ปลูกรอบวังปู่น่าจะได้การนี่เนาะโอ้ เจ๋วเลยครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ทางลุงช่างป้าสวนผักเนาะ นะครับพร้อมพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับก็เดินทางมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปแล้วพี่น้องไปทอดกฐิน นะครับ อยู่ที่พิษณุโลกและก็จังหวัดน่านเนาะตามที่พี่น้องทราบรายละเอียดอยู่ ก็คิดว่าในระหว่างนี้ก็คงเดินทาง น่าจะ พุ้นละ ขึ้นไปทางฮอดหล่มซักเพชรบูรณ์นั่นแหละมั้งป่านนี้เนาะ นะครับน่าจะพุ้นละพี่น้องเลย น่าจะผ่านภูเรือนครไทยด่านซ้ายไปพุ้นละ นะครับ ไปฮอดพุ้นแล้ว ก็จะมีทาง น้องหมิวเดินทางมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นอะไรเนาะ สบายดี เรียนสบายบ่มื้อนี้ เฮ้ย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  เรียนคักบ่มีแบบใดพิเศษแหน่มื้อนี้เล่าให้ฟังแหน่
คืออะไรอ่ะ
เอาเรียนแล้ว ประทับใจแบบใดแน่นะ บ่มีเลยบ่
เฉยๆไหลๆไปเรื่อย้
บ่ โอ ธรรมดาแหล้วเนาะเรียนแต่ละเทอมนี่ก็เกรดเฉลี่ยก็เกือบ4ทุกเทอมเนาะ 3.9899 พุ่นละ 3.88 ไปพุ่นละ เลิกเรียนไปนี่ถามในหิวข้าวบ่
กินเลย
ว่ากิน
กินมาม่าเมื่อกี้
บ่กินเมื่อกี้นี่โอ้แสดงว่ามื้อแลงบ่กินข้าวก็ได้ซะเนาะ
ไร
อ่าน
อยากกินอยู่
ว่าโอ้เอาได้การได้การ เอาท้ายให้ทายก่อนว่าใครมาก่อนแล้วอยู่ในรถผู้ใดมาแล้ว เอาหูจักได้จังไหน
โอ้ยทุกครั้งลายนี้
ว่าเออแจวแจวแจวเอาเชิญเชิญเชิญลูก นะครับกับน้องนาเดีย กับพี่โอมนะครับเราก็รออีกสักระยะครับพี่น้อง เมื่อกี้ครับได้ยินเสียงออดคาบสุดท้ายแล้วพี่น้อง นะครับ โอ้มีอ้อยด้วย พอดีอ้อยประดา นะครับมีมีดด้วยนะลูก
โอ้ย
<laughs> เสื้อเปื้อนนะลูกเด้อ มานั่งท่าอยู่พี่ก็ได้พี่ รอซะก่อนโอ้ทองไรงามขนาดเลย
ฮะ
นี่
ที่นานแล้วไม่มีโอ้โหข้างบนอ่ะสวยกว่าเยอะเลยลุงพันธุ์
แม่นโอ้งามเป็นพวงเลยเนาะ โอ้ถ้าเอาอัดปุ๋ยบำรุงดีๆสิได้การแน่ดิ น้องมิวเนาะ เป็นไม้ที่สวยนะ
ของใคร อะไรอ่ะ
มิว อันถามนี้ความฝันพิเศษ อยากทำงานเกี่ยวกับชอบอาชีพประเภทอะไร เป็นคำถามสุดฮอตแล้วก็สุดฮิตเลย
โอ้ my god
โตขึ้นอยากเป็นอะไรเพิ่นถามนะโดยปกติทั่วไปจะถามสมัยเด็กๆก็สิถามกันแบบนั้นเนาะ
แล้วสมัยนั้นก็แต่ถ้าสมัยนั้นจะแบบว่าตอบแบบไม่คิดก็ อยากเป็นครูนะแต่ตอนนี้คือคิดแล้วเป็นอะไรวะ
เออ เออ
ไม่รู้อะค่ะแต่ว่ารู้แค่ว่าแบบความสามารถเรามาตรงนี้จริงๆเราก็เรียนครูได้แหละแต่ว่าหนูไม่ได้อยากไปต่อวิทย์คณิตไงหนูอยากต่อศิลป์ภาษา แต่มันไปไม่ได้ไงมันไม่รู้มันไปได้หรือ
ที่ เอาเป็นที่เพื่อนไป อัน มันก็มีหลายแผนกหลายเอกไม่ใช่บ่ลูก
ใช่แต่ว่า
เราก็เอาสิ่งที่เราชอบนะ
แต่ถ้าการเป็นครูอะมันต้องวิทย์คณิตไง
สายอื่นก็มีนะ สายอื่นก็มี
ไม่รู้
พละเกษตรก็น่าจะมีหลายอย่างหรือว่าเป็น นาฏศิลป์ก็น่าจะมี
น่าจะ
ภาษาอะไรประมาณที่มัน ไม่ได้เกี่ยวกับวิทย์คณิตนะ
ก็มี
ความจริงมิวก็เก่งอยู่แล้วนี่นะ
ไม่เก่งภาษา
บ่ อ๋อ
พยายาม
เราก็เอาแบบที่เราถนัดแล้วเราถนัดแบบใดก็แบบนั้น ไป มีสิ่งที่เราชอบลูก โอ้ ก็ดีนะ มีความฝันไว้เราก็ เป็นกำลังใจ สู้ไปข้างหน้า สุดยอดอยู่แล้วเยี่ยมอยู่แล้ว คนขยันอยู่แล้วมีวะ
แต่ว่าม.4ไม่รู้จะต่อไหน ไม่ต่อไหนดิจะต่อสายอะไร
อ๋อ โอ้เขาก็มีให้เลือกเราก็ไปดูข้อมูลเขา ชอบแบบไหนก็แบบนั้นล่ะ เราชอบอะไร เราก็เรียนอันนั้นมันจะทำได้ดีเลยลูกเลย แบบที่เฮามักอะนะ แม่นเด้อวะ
จ้ะ แต่ว่ามหาลัยก็คิดแล้วนิดหน่อย
ตอนนี้ม.3บ่ เออม.3ยังมีเวลาลูกมีเวลาอีก หลายปีตอนนั้นอาจจะมีความฝันมีความคิดใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆแล้วก็ น่าจะโอเค เยี่ยม น้องนาเดียก็เดินทางมาฮอดแล้วนะครับ ครับผมก็ไปรับลูกหลานนะครับส่งฮอดเฮือนฮอดซานฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาพบเพื่อนของเรา นะครับกำลังอยู่กับทาง
กับสองแสบ
สองแสบอยู่
สองแสบ
ครับผม ก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับ ไปรับลูกหลานเสร็จเรียบร้อยถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง ก็ ตะเวนครับ 4:30ครับฮอดนาครับพี่น้อง ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเลยอย่าลืมในส่วนผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับนะครับ เพราะว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟครับทีพีคอลลาเจนพัทวิตซีเด้อพี่น้องเด้อ 0927947526 add ไลน์ TP Skin Official ครับ ก็ลูกหลานก็